สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสนำกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ของเบสมารีวิวให้ดูกันนะคะ ใจจริงเนี่ยวันนี้ไปช็อป Sanrio เนี่ยไม่ได้คิดจะไปซื้อกระเป๋าสตางค์นะ คือเดินเดินผ่านแล้วเห็นแล้วมันน่ารักดีอะค่ะ ก็เลยหยิบมาแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยในตู้โชว์จะเห็นลายชัดกว่านี้นะคะ อันนี้เขาก็จะอยู่ในซองๆดูลายลำบากนิดนึง แต่เดี๋ยวเบสเนี่ยจะแกะให้ทุกคนได้ดูกันเลยค่ะ แล้วก็จะทำการเอา ของในกระเป๋าสตางค์ใบเก่าเนี่ยใส่ลงไปด้วยนะคะ อยากบอกว่าของจริงน่ารักมากๆเลยทุกคน พร้อมยังหนึ่งสองสามตรึงนี่ค่ะ ยังก็ยังไม่เห็นอยู่ดี เพราะว่ามีเหมือนฟองน้ำบุอยู่นะคะ แกะเขาออกก่อน จึ๊บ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  เห็นยังน่ารักเปล่าโอ้โห เป็นวิงวิงด้วยนะคะ แล้วก็แกะตรงซิปด้วยดูซิซิปเป็นยังไง ซิปเป็นแบบคริสตัลนะคะ เป็นคริสตัลแบบนี้ ทุกคนเลยแอบเห็นราคาเลยว่าราคาเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวตัดตรงนี้ด้วย จึงพร้อมที่จะใช้งานค่ะ นี่ค่ะทุกคนสวยไหมสวยมากยังกับแบบกระเป๋าสตางค์ของเจ้าหญิงเลยนะคะ ขนาดเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ทุกคนก็ไซส์แบบกระเป๋าสตางค์ทั่วไปเลย ก็ใหญ่กว่านี้นิดนึง เพราะอันนี้มันมันเล็กใช่ไหมล่ะ ราคาที่เบสซื้อมาเป็นราคาเซลล์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะทุกคน จากราคาเต็ม เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท เฮ้ยเขาเซลล์ลงมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน ก็เซลล์มาเท่าไหร่ลดมาเกือบ สามร้อย บาทเลยเนาะอ่ะเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเลยนะคะ เขาก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เหมือนเป็นหนังเทียมค่ะ เป็นเหมือนคุกขะคุกขะนิดๆนะ เห็นปะ ลายเขาก็คือจะเป็นดอกไม้โบโบแบบนี้นะคะ เห็นเปล่า อืม แล้วก็ตรงจุดกึ่งกลางตรงนี้เนี่ย เขาก็จะเป็นรูป My Melody นะคะ พร้อมกับมีเหมือนกับเพชรอยู่ข้างนอกอะ เวลาเรามองมันก็จะมีความแวววาวแวววาวนิดๆนะคะ เป็นเหลี่ยมๆเพชรเนาะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยเหมือนกับมีเพชรสีชมพูอยู่ตรงนี้ มีโบตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงซิปเนี่ยก็จะมีความเป็นคริสตัลค่ะ เบสจะเปิดให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม จึง ข้างในเป็นยังไงนะ จึ๊บ นี่เขาแอบมีไส้อะไรมาให้เราด้วยนะคะ เป็นเหมือนกับวัตถุกันเสีย เออ นี่ทุกคนข้างในเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นช่องช่องนะคะ จะมีทั้งช่องแบบตรงนี้แล้วก็เป็นช่องตรงนี้นะ ก็คือสามารถใส่เหรียญใส่แบงค์ใส่อะไรได้เต็มที่เลยนะคะ กระเป๋าสตางค์ของเบสเนี่ย <laughs> ใบเก่าเนี่ยไม่มีเงินค่ะทุกคน เนื่องจากว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบเหมือนกับใช้โอนใช่ป่ะ จะไปไหนก็โอนหมดเลยใช่ไหมคะ บัตรที่เบสมีก็จะมีแบบเนี่ย มีแบบเขาเรียกอะไรอะมูนิดนึง เออ มูจากวัดแขกนะคะ เป็นแบบไว้บูชากี่อันเนี่ย ถามจริงว่า <laughs> ไม่ธรรมดานะคะ เบสไม่ค่อยมูหรอกก็มีมีเท่านี้เลยอะไม่ไม่มูเท่าไหร่หรอกแต่ก็มีสามแผ่นแล้วค่ะในกระเป๋าเนาะก็เดี๋ยวใส่ลงไปด้วยนะในกระเป๋าสตางค์ แล้วก็จะมีบัตรนักศึกษาที่นี่เราก็พ้นสถานภาพความเป็นนักศึกษาอยู่ไว้แล้ว แล้วเราจะพกบัตรนักศึกษาไว้ทำไม เออพกไว้ก่อนแล้วกันเผื่อที่ไหนเข้าแล้วมีส่วนลดนะคะ มีอะไรอีกอะบัตรประชาชนบัตรประชาชนต้องแอบแบบ จึงให้เห็นเฉพาะหน้านะคะ ที่บานๆอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นบัตรประชาชน เดี๋ยวมันจะเห็นเลขนะคะ แล้วก็จะมีวินี้สำคัญมากเลย debit card ค่ะ debit card ก็ไม่สามารถให้เห็นเลขได้นะคะ เป็นอันนี้เป็นของธนาคารกรุงไทยค่ะ ก็มันจะเป็นทั้ง debit card แล้วก็ เอ ที เอ็ม ในตัวเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ แล้วก็จะมีนี่ค่ะเป็น บัตรสมาชิก Grab แล้วก็เป็นบัตรสมาชิกเดอะวันของเซ็นทรัลค่ะ เบสก็จะใช้บัตรอยู่เท่านี้นะคะ ส่วนบัตรเดอะมอลล์เนี่ยหมดอายุไปแล้วเดี๋ยวนี้เบสก็จะบอกแต่เบอร์โทรนะคะ และนี่เป็นเศษตังในกระเป๋าสตางค์เบสที่เบสมีอยู่ คือมันก็มาจากการทอนเงินของครั้งก่อนๆนั่นแหละ <laughs> มีแต่เศษเหรียญนะคะ มีอยู่กี่บาทวะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดมีอยู่สิบสองบาท เออ ใส่ลงไปด้วยนะคะ ก็ดีนะ แต่จริงๆ ความจริงเศษเหรียญจะใส่ช่องนี้จะดีกว่าไหมวะ เออ เราเอาเหรียญใส่ช่องเล็กดีกว่า มันจะได้ดูแบบไม่กระจัดกระจายนะคะ แล้วก็ตัวบัตรเนี่ยเอามาอยู่ข้างนอกดีกว่า เป็นตรงนี้ เออ ดีไหม บัตรกับบัตรกับแบงค์อยู่โซนนี้ แล้วก็เหรียญอยู่โซนนี้นะคะ แล้วเรามาลองปิดกันทุกคน นี่ โอ้โห เบคก็อยากจะพกพาเขาไปทุกที่เลยนะคะสำหรับเจ้ากระเป๋าสตางค์ใบนี้ เวลาหยิบขึ้นมามันดูเจ้าหญิงเจ้าหญิงน่ารักฟุ้งฟิ้งสุดๆไปเลยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้ากระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะ เป็น เอ่อของ Sanrio ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่เซลล์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ไปดูได้เลยค่ะที่ช็อป Sanrio ที่เซ็นทรัลค่ะ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาจากเซ็นทรัลเวิลด์นะ มีของเยอะแยะเลยถ้าหากว่าใครที่ดูคลิปแบบ real time นะ ช่วงเวลาที่เบสอัดเนี่ยมีของแน่นอน แต่ถ้าหายจากนี้ไปหน่อยเนี่ยก็อาจจะทำให้ของหมดสต็อกได้นะคะ ถ้าอยากจะได้ก็ต้องแอบไปดูกันก่อนนะสำหรับคลิปนี้เบสขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย